เช็คความเย็นได้แต่ตู้เย็นนี่ท่านยังไงครับ ไปจับช่องฟรีซ ยังไงมันก็เย็น ท่านต้องดูสองอย่างกระแสกับ แรงดันน้ำยา นะครับแรงดันน้ำยา แล้วแรงดันน้ำยาบางครั้งมันไม่เย็นไม่พอเผื่อหน่อยเผื่อหน่อยเผื่อหน่อยกระแสยังไม่ได้ก็เผื่อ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  ไม่เป็นไร เพราะกระแสยังไม่ได้ แรงดันเยอะไม่เป็นไร แต่ท่านอย่าลืมนะครับ แรงดันเยอะเนี่ย ครับ มันเยอะเกินไปครับ ถ้าเป็นคนก็เหมือนกับ เราใส่กินเกินไปอ่ะกินเผื่อหมา กินตรงนี้แล้วก็อ้วกข้างนอกอ่ะนึกออกไหม ยังไงมันก็ แอร์เนี่ยมันจะ มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันต้องการความสมบูรณ์มากที่สุด ช่าง ที่สุดยอด เขาจะละเอียดมากนะ ละเอียดหรืองุ่มง่ามผมไม่รู้นะ ดูนู่นเช็คนู่นเช็คนี่ สังเกตช่างโบราณต้องเรียกช่างโบราณ รุ่นผมนะ มันรุ่นเกือบโบราณนะครับช่างโบราณนะจะละเอียดยิบไม่ได้มึงต้องวัดนี่ก่อนต้องเช็คนี่ก่อนแล้วก็ค่อยย่างนะก็ให้ทำ สภาพแกอย่างนั้นนะ แต่ว่าเวลาได้ความเย็นความเย็นเขาจะสมบูรณ์มาก ผมก็อยากฝากพวกเรา ต้องละเอียดตัวนี้ แอร์เป็นอะไรที่มีความแตกต่าง กับสินค้าชนิดอื่นเพราะแอร์มันขึ้นกับองค์ประกอบ เยอะแยะไปหมด ถ้าท่านไม่ละเอียด ท่านติดแอร์ได้ไม่เย็นหรอกไม่สมบูรณ์หรอก ลมร้อนเป็นยังไงระบายความร้อนยังไงลมตัวในระบายยังไง จริงๆถ้าเอามันจริงๆถ้าตามทฤษฎีเลย จะเอาให้ชัวร์จริงๆต้องเปลือยแอร์ทดสอบ ติดแอร์ ถอดฝา ให้ลมมันเข้าเต็มที่ให้อากาศเข้าเต็มที่คอยเย็นระบายเต็มที่ ส่วนคอยร้อนไม่เป็นไรเพราะมันเปิดอยู่แล้วด้านหน้ามีพัดลมดึง แต่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นกันถูกไหมครับเราก็แค่วัดลมออก แค่วัดลมออก งั้นฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องของการติดตั้งเพราะเพราะอะไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจากการติดตั้งแล้วผมก็ค่อนข้างจะหงุดหงิด การติดตั้งอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ความสกปรกของแอร์ คือหงุดหงิดมาก ถามลูกค้ากี่ครั้ง เพิ่งติดตั้ง เพิ่งให้ช่างล้างไป ไม่ได้ใช้เลย พอไปดูตึ้ง มันไม่สกปรกจริงๆเขาก็เขาบอกห้องแอร์เขาไม่สกปรกไม่สกปรกจริงฮะมันโสโครกอ่ะ มันขึ้นระดับนั้นเพราะนั้นถามว่า บางครั้ง ท่านเวลาถูกลูกค้า complain มาให้ไปดูนู่นนี่ท่านต้องถามรายละเอียดด้วย ต้องถามรายละเอียดมันด้วยนะครับต้องถามรายละเอียดมันด้วยโอเคจ้างมันที่ได้ปกติ แต่เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นอีก มันอาจจะเกิดขึ้นอีก นะครับและอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกท่านเวลามันเกิดปัญหาเนี่ยอันดับแรกเลย ท่านเปิดแล้วไล่ซ็อกเก็ตหน่อยครับ ไล่เสียบสักนิดครับ โดยเฉพาะเวลาท่านล้างแอร์เสร็จ ท่านเจอปัญหามันรวนมันท่านเปิดออกแล้วเสียบเปิดออกแล้วเสียบเปิดออกแล้วเสียบ ปลดขั้วแล้วเสียบแล้วเวลาปลดขั้วแล้วเสียบมันจะมีขั้วซ็อกเก็ตชนิดหนึ่งที่มันเป็นเข็มอ่ะ ส่วนใหญ่ตัว control เล็กๆตัวเล็กตัวเซนเซอร์เล็กมันเป็นเข็มเวลาท่านใส่ท่านดูเข็มด้วยว่าเฮ้ยเข็มมันเสียบหรือเข็มมันพับอยู่ ส่วนใหญ่ท่านไม่ดูอะ ใส่ได้ใส่เลย นะกูใส่อย่างเดียวนะครับใส่ได้อัดไม่หลงกูอัดอัดอัดอย่างเมื่อวานเนี่ยประกอบไม่เข้ากูอัดอัดอัดตกปุ๊บหักปั๊บทิหายแล้วกู จะเหลือแล้วเมื่อวานผมมีเครื่องอยู่เก้าเครื่อง สายไฟ สายลายสายนิวตันสายสัญญาณท่านต้องแม่น ท่านต้องแม่น ท่านต้องแม่น ผมเจอปัญหาเยอะมาก สายไฟผิด สายไฟผิด แล้วผิดแบบแสบมาก แล้วก็แค้นมาก ผมบอก เขาถามผมอาจารย์มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วมันก็ตัด อันดับแรกผมถามว่าต่อไฟถูกไหม อาจารย์ผมทำมานานแล้ว อืม ดังนั้นในใจผมเออมึงผิดร้อยเปอร์เซ็นต์มึงทำมานานแล้วเนี่ย สายสีฟ้าคือสาย นิวตันผมคราวอยู่ตอบไม่ได้ก็แย่แล้ว สายสีน้ำตาลคือสายไฟ ผมก็เอาสายสี